ชลทิศธรรมศักดิ์ธรรมรักษ์สุประชัยสังฆบุญญาอัครพลมิสวัสดิ์ณัฐพลเทพอุทัยชัยรัตน์มัสดีและธีรวัฒน์ดุนี จะได้เริ่มเคลียร์ลูกก่อนนะครับโดยหมายเลข55ครับอาลีฟปอจิ นะครับอาลีฟเคลียร์มาแล้วครับ เอาแล้วครับมาลอนลูกนี้เบียดมากับมาลอนยังได้อยู่นะครับ โอ้แล้วก็มีการดึง <laughs> บาเลนบอกว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่กรรมการบอกว่า ลูกนี้บาเลนทำฟาวล์นะครับ เอาละมีการโอ้เถียงกันนิดหน่อยนะครับวุ่นวายครับตอนนี้เหตุการณ์ในสนามนะครับ อาลีฟครับเปิดเข้าไปแล้วลูกนี้ได้มุงมาพิทักษ์ยิงไม่โดนแล้วก็อับดุลเคลียร์บอลออกมาแล้วก็กรรมการเป่าหมดครึ่งเวลาแรกเลยครับ เป็นนรายูไนเต็ดนะครับเสมอกับสงขลา FC อยู่0-0นะครับ ครึ่งแรกหรือว่าเป็นครึ่งที่สนุกนะครับ แต่ก็ยังไม่มีประตูนะครับยังเสมอกันอยู่0-0ก็เดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสัก
สนามนะครับแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะโอกาสนี้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังขึ้นเริ่มแล้วนะครับ มาลอนครับเปิดยาวมาลูกนี้ไม่ผ่านนะครับบอลกลับมาเข้าเท้าดูนาฟิตชนโอ้โหลูกนี้ เอาละครับผู้ตัดสินยังไม่ให้สัญญาณนะครับ ยศวัฒน์ก็พร้อมที่จะเตะแล้วนะครับ เอาละครับยศวัฒน์เปิดลูกนี้สวยแล้วได้มงแล้วก็1-0เลยครับผมโอ้โหเป็นอับดุลฮาฟิดนิบูนะครับมงขึ้นนำให้สงขลานำนรายูไนเต็ด1-0ครับ เป็นลูกเปิดโดยยศวัฒน์มนทาแล้วก็เป็น อับดุลฮาฟิดนะครับที่ทำประตู 1-0 ขึ้นนำนะครับให้กับสงขลา FC นำนรายูไนเต็ด
สงขลา FC ได้ประตู1-0โดยผู้เล่นหมายเลข 5 อับดุลฮาฟิซ นิบู
นาทีที่ 55 นะครับอับดุลฮาฟิดยิงขึ้นนำให้สงขลาไปแล้วนะครับ1-0นะครับ จากลูกฟรีคิกที่เปิดเข้ามาแล้วก็ ลงมาแล้วครับบอลลอยโด่งมาฟิลิปเป้เก็บได้ครับบอลนี้ทศพลยอดจันทร์ทศพลได้เปิดลูกนี้ไม่ดีเลยครับแต่บอลลอดขามาเอาแล้วครับบอลมาเข้าเท้าธรรมศักดิ์ธรรมรักษ์ธรรมศักดิ์ล็อกไปสวยแล้วก็ลูกนี้โดนจุดโทษหรือเปล่าจุดโทษครับโอ้โห ธรรมศักดิ์ครับโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษครับนรายูไนเต็ดเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมพอดีครับผมโอ้ แล้วก็เหมือนจะมีปัญหานะครับแต่ก็ ลูกนี้ก็ กรรมการตัดสินใจแล้วครับก็เป็นจุดโทษแล้วครับ ยศวัฒน์ครับ ลูกนี้ยิงเข้าไปแล้วก็2-0เลยครับยศวัฒน์มนทายิงจุดโทษให้กับสงขลา FC ขึ้นนำ2-0ครับ32คนเดิมกลับมาแล้วครับยศวัฒน์มนทา ก็เป็นช่วงท้ายเกมพอดีนะครับเข้าสู่ช่วงนาทีที่ 91 พอดีนะครับ ทุ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็มาการก็เป่าจบเกมเป็นสงขลายูไนเต็ดนะครับบุกมายัดเยียดความปราชัยครั้งแรกในสนามของนรายูไนเต็ดนะครับ2-0โดยสงขลา FC นะครับได้ประตูขึ้นนำจาก อับดุลนาฟิดนิบูนะครับและยศวัฒน์มนทายิงลูกจุดโทษเข้าไปครับให้สงขลาชนะ2-0